สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2024 วันนี้เป็นวันจันทร์ในอัฐมวารปัสกา อันนี้คำว่าอัฐมวารเนี่ยหมายความว่าเป็น 8 วันนะ8 วันก็มีความหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่วันอาทิตย์ปัสกาจนก็ไปถึงวันอาทิตย์ต่อไปเนี่ยครับเรียกว่า 8 วันเนี่ยเรียกว่าอัฐมวารปัสกานะครับอันนี้ก็เป็นเราเข้าใจคือหลังจากที่พระเยซูเจ้ากลับเป็นขึ้นมาคือฉลองปัสกาอาทิตย์ปัสกาแล้วก็ต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็รวมแล้วก็ รวมวันอาทิตย์ทั้ง2วันเข้าด้วยกันก็เป็น8วันนะครับอันนี้ก็เรียกอัฐมวารปัสกาก็เป็นอย่างนี้ วันนี้จะนำเอาบทอ่านจากบทเทศปัสกาโดยนักบุญ เมริโทแห่งซาดิสพระสังฆราชในหัวข้อบอกคำสรรเสริญพระคริสต์เจ้าในเทศกาลปัสกา พี่น้องที่รักเราพึงเข้าใจว่าธรรมล้ำลึกปัสกานั้นเป็นของเก่าและใหม่พร้อมกัน เป็นของชั่วคราวและนิรันดร รู้เสื่อมสลายและไม่รู้เสื่อมสลาย รู้ตายและไม่รู้ตายพิจารณาในแง่ของกฎหมายก็เป็นของเก่าแต่พิจารณาในแง่ของวจนาถก็เป็นของใหม่ในแง่ของรูปหมาย ก็เป็นของชั่วคราวแต่ในแง่ของมัสถานก็เป็นของนิรันดร์ในแง่ของ เป็นบูชาลูกแกะก็เป็นของเสื่อมสลายในแง่ของชีวิตนิรันดรพระเจ้าก็ไม่เสื่อมสลายถ้าพูดถึงพระองค์ถูกฝังในดินก็เป็นของ รู้ตายแต่พูดถึงการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์จากผู้ตายก็ไม่รู้ตาย กฎหมายเป็นของเก่าแน่แต่พระวจนะเป็นของใหม่ รูปหมายเป็นของผ่านพ้นไปแต่พระสถานเป็นของนิรันดร์ลูกแกะรู้จักเสื่อมสลายแต่พระเจ้าไม่รู้จักเสื่อมสลาย พระองค์ทรงถูกฆ่าอย่างลูกแกะแต่ทรงกลับคืนพระชนอย่างพระเป็นเจ้า พระองค์ถูกพาไปยังโรงฆ่าเหมือนแกะแต่พระองค์ไม่ใช่แกะพระองค์ทรงนิ่งเงียบเหมือนลูกแกะแต่พระองค์ไม่ใช่ลูกแกะ ลูกหมายผ่านไปแล้วของจริงกำลังมาถึงพระเจ้าเข้าแทนที่ลูกแกะมนุษย์เข้าแทนที่แกะ มนุษย์นั้นคือพระคริสต์เจ้าผู้ทรงค้ำจุนสรรพสิ่งการบูชาลูกแกะการฉลองปัสกาและข้อคำสั่งต่างๆในกฎหมายได้สำเร็จบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้า ทุกสิ่งที่เป็นมาในพันธสัญญาเดิม และโดยเฉพาะในพันธสัญญาใหม่ มีจุดหมายในพระคริสต์เจ้าทั้งหมด ทั้งสองฝ่ายคือกฎหมายและพระวจนะมาจากซีโยนและเยรูซาเล็ม แต่ในปัจจุบันพระวจนะได้เข้ามาแทนกฎหมายและพันธสัญญาใหม่ได้เข้ามาแทนที่พันธสัญญาเดิมแล้ว บัญญัติกลับเป็นพระหรรษทาน ลูกหมายกลับเป็นของจริง ลูกแกะกลับเป็นพระบุตร และแกะนั้นก็กลับเป็นมนุษย์ และมนุษย์ที่เป็นพระเจ้า แม้พระคริสต์เจ้าทรงเป็นพระเป็นเจ้าได้ทรงกลับเป็นมนุษย์ พระองค์ได้ทรงรับทรมานสำหรับผู้มีทุกข์ พระองค์ถูกจับมัดสำหรับคนที่ถูกจับเป็นเชลยถูกลงโทษสำหรับคนชั่ว ถูกฝังสำหรับคนที่ถูกฝัง แต่พระองค์ได้ทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย และได้ตรัสด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า ใครจะต่อสู้กับเราหรือ ขอให้ออกมาเผชิญหน้ากับเรา เราได้ปลดปล่อยผู้ถูกจองจำ ได้ทำให้ผู้ตายกลับมีชีวิต ได้เรียกผู้ตายออกจากคูหา ใครมีอะไรโต้แย้งเราหรือ พระองค์ตรัส เราเป็นพระคริสต์เจ้า เราได้ทำลายความตาย ได้ชนะศัตรู ได้เหยียบย่ำนรก ได้จับคนแข็งแรงที่สุดมามัดไว้ เราได้นำมนุษย์ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เราคือพระคริสต์เจ้า ฉะนั้นเชิญมาเถิดมนุษย์ทุกชาติที่แปดเปื้อนด้วยบาป มารับการอภัยโทษ เราเป็นการอภัยโทษ เราเป็นปัสกานำความรอด เราเป็นลูกแกะถวายองค์เป็นเครื่องบูชาสำหรับท่านทั้งหลาย เราเป็นค่าไถ่ของท่าน เป็นชีวิต เป็นการกลับคืนชีพและความสว่างของท่าน เราเป็นความรอดของกษัตริย์ของท่าน เราจะนำท่านไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยแขนขวาของเรา เราจะพยุงท่านขึ้นและจะแสดง พระบิดาเจ้าแก่ท่านครับพี่น้อง ก็ เป็นบทเทศที่นักบุญเมริโทแห่งซาดิสพระสังฆราชเทศถึงปัสกาพูดถึงพระเยซูเจ้า และ ดูเหมือนว่า ก็ นำ พระวจนะ คือพระเยซูเจ้านั้นได้มาประกาศได้มาบอกว่าพระองค์นั้นเป็นใครและพระองค์นั้นมาแทนลูกแกะซึ่งถูกนำไปฆ่าพระองค์กลับเป็นขึ้นมาแล้วก็เพื่อจะได้ทำให้คนบาปนั้นได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ได้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในระหว่างช่วงนี้เราจึงเป็นช่วงแห่งความชื่นชมยินดีอยู่ในอัฐมวารปัสกาใน8วันเนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์นี้จนถึงวันอาทิตย์หน้าเนี่ยนะ ตั้งแต่อาทิตย์เมื่อวานเนี่ยนะจนผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยจึงเป็นโอกาสที่เราจะต้องคิดคำนึงและก็ต้องไตร่ตรองต่อไปและก็ต้องตั้งใจและก็ต้องชื่นชมยินดีในชัยชนะในการเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เจริญชีวิตด้วยพระวาจาของพระองค์เจริญชีวิตตามจิตอารมณ์ที่พระองค์ได้ทรงบอกได้ทรงแนะนำเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ขอให้พระพรแห่งการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นั้นทำให้เราทุกคนได้กลับเป็นขึ้นมาได้ปรับปรุงตนเองได้ฟื้นคืนจาก ความบาปผิดต่างๆและก็เจริญชีวิตที่เหมาะสมกับการเป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูและก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด